สวัสดีนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
หวัดดียาม <laughs> 3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์งานนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะซ่อมเครื่องนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าทำไม่ทันนะครับ ตอนนี้งานเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เร่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนก็จะให้ก่อนสงกรานต์ นะครับ ก็ ทำโอนะครับ จากปกติวันเท่าไหร่นะ350ตอนนี้ทำโอก็พิเศษเหลือ250นะครับ <laughs> โอเคภูมิใจไหมน้อง ก็นะครับ เครื่องใครนะดูนะครับเสร็จแล้วก็มารับ คืนกลับบ้านกันบ้างนะครับนี่อันนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่เหลือใส่ท่อไอดีอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่กำแพงนะครับ อะไรเขาเรียกอะไรวะตรงนู้นอ่ะ ใส่งาม อันนี้ทำสีนะครับ คือฟิตใหม่นะครับทำสีนะครับ อันนี้เป็นถังเก่านะครับ อาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มาด้วยกันกับตัวนี้นะครับ ตัวส้มนะครับ ส้มลาวาเนี่ย เอ๊ะเป็นยังไงวะ นี่นะครับสีส้มอันนี้ ET 80นะครับ บิ้วใหม่ นะครับ ก็ หม้อน้ำก็ใหม่ด้วยนะครับเพราะของเดิมมันรู้สึกมันเป็นอะไรวะมันผุเนาะวันนั้นหรือมันรั่วปะ มันผุนะครับ ก็วันนี้เลี้ยงอะไรวะเขาเรียกอะไรวะเนี่ย สุกี้
สุกี้หรือหมูกระทะ
มันสุกี้หมูกระทะวะเนี่ย ก็อันนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับงานนะครับ อันนี้คือคิวที่รออยู่นะครับ โอ้ดูนะครับนี่นะครับนี่นะครับเรียงกันนี่ไม่ได้ขายเครื่องมือสองนะครับ อันนี้คือเครื่องรอซ่อมนะครับ <laughs> อันนี้นี่เบาแล้วนะครับ นี่ยังเบาแล้วยังมาไม่เห็นตอนที่ไม่ได้ถ่ายดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก็ปวดหัวนะครับ วันหนึ่งนะครับ นะครับ ไงช่าง
เอาลืมใส่น้ำอีก
ก็สำหรับเครื่องนะครับ เครื่องที่ ลูกค้าสั่งอัพไว้นะครับ ก็ ยังสั่งได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ เพราะว่า งานมันเยอะนะครับ งานมันเยอะแล้วก็ ตอนนี้อยู่ประมาณ5ตัวนะครับ ที่สั่งไว้นะครับ ส่วนมากจะเป็นยันม่าล้วนเลยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะสีเดียวนี่นะครับ สีเขียวนี่นะครับ ขายดีนะครับ สีอื่นไม่สวย <laughs> สีส้ม สีแดงไม่เอานะครับ เอาสีเขียว สีเขียว ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ เครื่องนะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ 087 312 7989 นะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะบอกท้ายคลิปทุกคลิปนะครับบางคนหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ บางคนดูแบบว่าดูคลิปแล้วดูแค่แป๊บๆแล้วก็มาดูไม่จบนะครับ ผมก็จะบอกเบอร์โทรท้ายคลิปตลอดนะครับ ก็ช่วงนี้อย่างคอมเมนต์นะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะว่ากลางคืนนี่ทำงานนะครับ บางทีก็10 วัน ครึ่งเดือนนะครับ จะตอบทีนึงนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ตัวนี้อยู่หนองโหนนะครับ เครื่องนี้นะครับก็เร่งพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอานะครับ อันนี้105นะครับ ก่อนนี้ทำคลิปไว้แล้วนะครับหนึ่งตัวแล้วนะครับทำคลิปไว้แล้วก็มากับตัวนี้นะครับ อันนี้รุ่นเจ้าคุณปู่นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น TH อะไรวะเนี่ย TH6 ใช่ไหมตัวเนี้ยอะไรที่มานะ นะครับ ก๊อกใหม่มันย้อยยังว่าชักตอง เนี่ยนะครับก๊อกรุ่นเนี้ยนะครับ แบบเนี้ยของใหม่มันก็เยิ้มนะครับนานๆหยดนะครับ ก็พอได้ <laughs> ดีก็ไม่ใส่หน่อยนะครับ ตัวนี้ก็บิ้วใหม่โอ้โหช่างงานเข้าแล้วเนี่ย เกลียวทองเหลืองเนี่ย ครับ น้ำมันเยิ้มแล้วนี่เขียมเปลี่ยนได้เลยยกเกลียวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนโอลิงอย่างเดียวนะครับ ไม่อยู่นะครับ ของเทียมก็ไม่ผ่านนะครับต้องเป็นของแท้ ของแท้ก็แพงนะครับเฮ้ยเปลี่ยนนิ่งอยู่แล้วไอ้น้องปิดก่อน เดี๋ยวน้ำมันหมดถังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนในตัว พายวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ของเดิมมัน หัวมันรูดนะครับนี่ใช้มันนานจัดนะครับ หัวมันรูด ก็จะประมาณนี้นะครับ ใหม่ก็ยังรั่ว <laughs> โอ้โหปวดหัวรั่วทุกอันนะครับก๊อกแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ของแท้นะครับ ของแท้มันไม่มีขายแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ มันก็จะเป็นพวกเนี้ยเนี่ยยี่ห้อเนี้ยนะครับ ราคา280 บาทนะครับ ราคาก็พอได้ก็ถือว่าไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ติดแล้วนิ่มนะครับ ใช้ได้นะครับ เสียงเฟืองอะไรเงียบดีนะครับ แล้วก็เดินนิ่งเนียนมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถามว่าทำยังไงให้มันเนียนนะครับ มันฟุกนะครับมันฟุก โอ้โหแต่ไปเจอบางตัวนี่แหมเอาเรื่องนะครับ ทำให้เบาอะนะครับทำให้เบาสนิทยังง่ายกว่าทำให้นิ่งนะครับ บอกเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ บางคนบอกว่าเบาได้บ้างเบาไม่ได้บ้าง บางคนก็บอกเบามากก็ดับนะครับ นี่แหละมัน108อาการนะครับ3 วันดี4 วันไข้นะครับ บางคนก็เบื่อนะครับ ติดทีนึงต้องพกกุญแจไปด้วยนะครับแต่งั้นบางตัวมันเอาเรื่องนะครับ บางตัวถ้าดีก็ดีเลยนะครับพวกนี้นะครับถ้าซ่อมจบก็จบเลยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังมีโครงนะครับ โครงอยู่ข้างนอกบ้านนะว่าเข้ามาไม่ได้นะครับอีก5-6 ตัวนะครับ ลูกค้าก็เอามาทิ้งไว้นะครับ ผมก็บอกแล้วว่า อาจจะเร่งไม่ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้งานมันเยอะนะครับ ลูกน้องก็มามั่งไม่มามั่งติดผู้หญิงนะครับ เรื่องของเรื่อง พูดลอยๆพูดลอยๆแหม มาวันนึงขาดไป5 วันเนี่ยนะครับเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยตัวดีเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะทำอะไรก็ทักมานะครับเบอร์นี้นะครับ087อ่ะพูดมาเลยดิ
312 7989
ไม่รู้ได้ยังไงวะ
ฟังทุกวัน
<laughs> วันละกี่รอบ <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook นะครับ ก็สมคิดนาดอนนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผม